พียากรกะเป็ดกระไก,ก่กระหม่แหละไอห้โมเกินปติยำแรงละหุนาทีกระเป็ดกระไก,ก่กระหมูโม่ละอดสังโตพราะไม่พี่น้อง ช่วงที่น้องมียาบสาบายก็เลยคายพาน้องมียาไปหาหมอแล้วพี่น้องก็เลยเลือ่อนโตาลงแต่ตอนนี้กันย้ายแล้วามาเป็ดไก่พี่น้องหมูยาลูกหละยยาให้หมูกินเกิดชีเกิดไกเก็ดให้หมูกิน เป็ดพี่น้องเป็ดเลี้ยงตั้งแต่พมันกำรม,มือพี่เนาถ้าก็คลอดออกมาแล้วตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเป็ดไก,ก,ก่บรรยากาศยำแรงอยู่ที่น่า หมูบุกินในจานลูกหมูจะกินอะ่เนี่ยเป็ดยันไก่จริงอะหวานแยกเนาอพี่น้อง เกลหมูอยู่อคอกแต่ว่าอันนี้เกลอของเป็ดไก่เป็ดเนายาเห็ดเป็ดลูกล่ะ กินหามว่าลูกละย่าพาวเดอร์เป็ดพี่น้องเป็ดวันหกตัวต,ต,ต,ตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวพี่น้องเป็ดกระหมดเก้าตัวอีกตัวหนึ่งสงสัยไปอาบหน้า กินแล้วก็พาไปนูน่นไปเล่นนำ้ำเด็กเอ้ยมันยังไงล่ะคุณน้องโมพี่น้องกินอิ่มแล้วก็พากันนอนสองโตพี่น้องให้งามนะาก พี่น้อง,องลังจากเขากินหำแล้วเขาก็มาเล่นน้ำเป็ดใ่ไว้เนาะเรียงมีน้ำให้เล่นเอวเลเเว,เลเเวจ้าจ้าเสียบใบานางเอว อีบ่ยายหรือจ๋ามังไงบ้านเนี่ยเพเ่อนไก่ค่ะ แดดฮ้อนห้อนพี่นอ้องอยู่บ้านค่ะอันนี้อายุประมาณสองเดือนพี่นอ้องอันนี้เดือนปลายพูดสองเดือนเป็ดพีนยย่น้องยายวัยนมกันมัดเป็ดไก่หมู เ๋ยเตอตะกาหายืดเป็เด่ยายัอย,อ,อยู่สองเนอนใหญ่พอจอกันหันเงี้่ยอเน,นี่ยอเนะนะน้องมันหมูเน,นี่ยจนะอเนี่ยรวยนะคะนี่แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะ ก็เป็ดเกืไก่กระโหมใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้ด้พวพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุบใจหลายๆมันี้กล่าวข้ามาสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าด้วย